สวัสดีครับท็อปณธรรศ ตันเจริญครับ MI 25 ครับ เวทีเนี้ยท็อปตั้งใจมาแล้วก็ท็อปมาเอาประสบการณ์ล้วนๆเลยเอาไปใช้ในชีวิตแล้วก็เอาไปใช้ใน อนาคตข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ถามว่าคาดหวังไหมลึกๆก็คาดหวังแต่เราก็ไม่อยากหวังที่จะแบบขนาดนั้นแต่เราก็แบบทำให้มันเต็มที่ที่สุดไม่ต้องไปแข่งขันกับใครแต่ สู้กับตัวเองทำให้มันออกมาให้ดีที่สุด ฝากท็อปด้วยนะครับอยากจะโหวตก็เป็นกำลังใจให้ท็อปโหวตกดเข้ามาก็ได้ประสบการณ์ก็ผมเอามาลงที่เวทีนี้และตั้งใจอย่างเต็มที่ครับแล้วผมจะทำให้สุดฝีมือขอบคุณครับ